อ่ะอันนี้ตัวอะไรคะ
งองู
งองูอันไหนงองูชี้ ไหนตัวงองูเนี่ยอันนี้สามตัวเนี้ยอันไหนงองู เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้อันไหน อันไหนงองู อ่าอ่าวงกลมวงกลมงองู อ่าต่อไป อันนี้รูปอะไรคะ
ทอฐาน
อ่าอันไหนทอฐาน อ่ะ วงกลมทอฐาน น่าเก่งมาก อ่าพอแล้ววงทีเดียว อ่าต่อไป
เออ
รูปอะไรคะ
ตอจตา
อ่าวงเลย ไม่ใช่ลูกอันนี้ตอปตักนี่ดอชดา
โอ
อันนี้ อ่าต่อไป อ่าอันนี้รูปอะไร
มอม้า
อ่า อืม อ่าอันนี้อะไร
ออ่าง
อ่าไหนว่าง วงนี้ลูกวงให้มันเป็นวงกลมเลยใหญ่ๆใหญ่ๆเลยอ่าเก่งมาก อ่าต่อไปค่ะ อันนี้อะไร
ทอประตัก
อ่าอันไหนตาปะตัก อ่าวงเลย ไม่ใช่ลูกอันนี้ อืมเก่งมาก อ่าต่อไปรูปอะไรคะ
ผอผึ้ง
อ่าหาปอกพึ่งดิ อืมเก่งมาก อ่าต่อไปนี่ตัวรูปอะไร ตัวอะไรอันนี้ตัวอะไร รูปอะไร
พอสำเภา
อ่าวงพอสำเภา อ่าต่อไปนี่รูปอะไร
ลอลิง
หาวงลอลิง อืมเก่งมาก อ่าตัวอันนี้ตัวอะไรคะ
สอฤาษี
สอฤาษี อืมเก่งมาก very good
นี่ก็
ไหน very good ทำไง
อันนี้ก็
มองหน้าครูกันด้วย very good
อันนี้ก็
อืม